เป็นชาละวัน
ชาละวัน
ยังไงยังไงมีวิชาอาคม
มีวิชาอาคม
ถ้าร่ายเวทมนต์คาถา
ตัวจะเป็นเพชร
เอาแล้วเกล็ดเป็นอะไรอ่ะ
เกล็ดจะเป็นนิล
ลิ้นเป็นอะไร
ลิ้นเป็นฝ้า
แล้วหน้า
หน้าตกขาว
เรียหนีมาเหรอ เอาผู้หญิงคนนี้มาทำไมมนุษย์นะเนี่ย
โอ้โห
สัตว์กับมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้
เองก็ต้องรู้ดีสิว่าว่าข้าจะมาทำอะไร
เอามาทำเมีย
ถูกต้องเอาเอามันเนี่ยมาทำเป็นเมียไว้เฮ้ย
นี่มันผิดศีลนะถ้าเจ้าไปทำอย่างเงี้ยพากลูกพากแม่พากพ่อเขาเนี่ยนะมันอันตรายต่อชีวิตนะ
นี่เขาต้องทำยังไงดีวะ
พ่อปู่ลำไพเคยบอกเอาไว้ต้องนั่งบำเพ็ญตบะภาวนาเป็นเวลาเจ็ดวัน
ก็คือต้องนั่งถือศีล
ถือศีลนั่งกรรมฐานไว้ในขณะที่ชาละวันกำลังนั่งบริกรรมคาถาอยู่เป็นเวลาเดียวกับที่ ไกรทอง ได้รับอาสามาปราบไอ้เข้ มาถึงถ้ำชาละวัน
วันนี้ เราจะมาช่วยตะเภาแก้วไอ้ชาละวัน เองจะออกมาหรือเปล่า ถ้ามันไม่ออกมาแบบนี้
ไม่ออกมาทำไง
ต้องใช้เทียนแล้วแหละ
เออจุดเทียนส่องเข้าไปเพราะในถ้ำมืดมาก
เราจะต้องได้เห็นดีกัน
พี่ชาละวันระวังตัวนะพี่
ระวังนะมันเล่นกล้ามนะ
ระวังตัวนะพี่นะ ฉันเป็นห่วงพี่นะพี่ท้องตะบะตะบะไว้แล้ว อะไรนะ
เนี่ยขึ้นไปดิ ตรงนั้นน่ะอย่าระวังจะไปเหยียบหินขึ้นไปนะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยพี่ชาละวันแปลงร่างเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเธอทำให้ฉันรักเธอก่อน
ตะบะตะบะ มานั่งบำเพ็ญตะบะเร็ว
ไม่ได้การแล้ว
ตะบะตะบะเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
วิชาเด็กของเราซะแล้วแหละ
เออ
ทำให้มันออกมา
เรียกมันออกมา
ท่องคาถาไว้ท่าน
มันไม่ออกมันไม่
ออกไม่ออก
มันไม่ออกทำไง
มันไม่ออกแบบนี้
ไม่ออกไม่ออก
ต้องระเบิดถ้ำแล้ว
เอาเลย นี่ก็เล่นสนุกเลย มือนี้ก็ปัดออกไปเยอะ ไอ้แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด มันมันอันตรายป่ะเนี่ย
ไม่อันตรายพี่เด็กมันเอาดินปืนออกไปแล้วแล้วก็เอาตัวสีแดงมาพันใหม่แล้วก็ใส่ชนวน
ไอ้สาหร่ายป่ะ
ไอ้สาหร่ายทำ
มึงเช็คดูก่อนได้ไหม
อ่ะดูพี่
น่ะ ไอ้เราหน้ากูเมื่อกี้นี้อ่ะ
ใช่ไหมมันมีหลายอัน
หน้ากูหายไปแถบเลยเนี่ย
อ๋ออันนั้นมันกา
เอาอันไหนที่ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อที่มันจิกปากกาไว้เนี่ยจิกปากกาไว้ตรงตูดเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้แหละ
โอเคนั่งลงอันนี้ใช่ละ
คราวนี้แหละแกไม่รอดแน่
ชัวร์นะอันนี้ชัวร์นะหลับตาดิหลับตาเออมันจะได้ไหมๆหลับตาหลับตาดี
ทำนิ่งๆพนมมือพนมมือท่าพนมมือ
คนละดอก คนละดอก คนละดอก
หางชาละวันหายแล้ว